สวัสดีค่ะ ใครที่มีริ้วรอยก่อนวัย มีรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ มาเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวเต่งตึงและขาวใสกันค่ะ สูตรนี้ใช้วัตถุดิบน้อยและหาได้ง่ายๆด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ และนางเอกของเราก็คือแครอทค่ะ สำหรับแครอทนอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการแล้ว แครอทยังช่วยบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้แครอทประมาณนี้นะคะ ปอกเปลือกแล้วนำมาขูดค่ะ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาแต่น้ำแครอทนะคะ หรือถ้ามีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้ค่ะ ในแครอทอุดมด้วยสารอาหารมากมายเลยค่ะที่เป็นประโยชน์ต่อผิว และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย และยังช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้แก่ผิว ให้ผิวดูเต่งตึง ช่วยปรับสมดุลผิว ช่วยลดอาการเกิดสิวได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ พอขูดแครอทได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็นำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ หรือจะกรองด้วยกระชอนถี่แบบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำแครอทแล้วค่ะ ได้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเรามาผสมกันเลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้ค่ะ หรือจะเป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ ในส่วนของว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้แก่ผิว ปรับสภาพผิว ช่วยลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ และตัวต่อไปเป็นผงทานาคาค่ะ ถ้าไม่มีผงทานาคาก็สามารถใช้เป็นดินสอพอง หรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ในส่วนของผงทานาคาเป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาลบเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า และยังช่วยรักษาการอักเสบของสิวอีกด้วยนะคะ และเดี๋ยวนี้ผงทานาคาก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ ในเซเว่นก็มีขายนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้ก็ใช้ทาบริเวณใบหน้าและลำคอ พอกไว้ 10-15 นาทีแล้วไปล้างออกนะคะ สูตรนี้มีความอ่อนโยนค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ และถ้าใช้ไม่หมดก็เก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้ 7 วันค่ะ ทาพอกให้หนาแบบนี้ได้เลยนะคะ จะใช้ช้อนแบบนี้หรือจะใช้มือนวดเป็นวงกลมก็ได้ค่ะ ซึ่งผงทานาคาก็จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกด้วยนะคะ แต่ไม่ควรทาไว้ทั้งคืนนะคะ เพราะผงทานาคาจะเข้าตาได้ค่ะ พอครบเวลา 10-15 นาทีแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ไปล้างหน้าด้วยสบู่หรือโฟมตามปกตินะคะ เสร็จแล้วก็ทาโลชั่นหรือครีมหรือน้ำมันที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะสำหรับอันนี้เป็นน้ำมันจากเปลือกส้มค่ะ และสามารถเข้าไปดูวิธีทำน้ำมันต่างๆได้ใน playlist นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ